ต่อไปนะคะ คนที่เกิดราศีกุมค่ะ ในเดือนกันยายนนี้ของคุณ คุณจะเจอเจออะไรบ้างนะคะ คนที่เกิดราศีกุมนะคะ เราหยิบไพ่ห้าใบค่ะ ใบแรกนะคะ เด็กถือถ้วยค่ะ ใบแรกนะคะ เด็กถือถ้วยค่ะ เด็กถือไม้เท้าค่ะ ใบที่สอง ใบที่สามนะคะ สามเหรียญค่ะ ใบที่สี่นะคะ King of Cups ค่ะ ใบสุดท้ายค่ะ สี่ดาบนะคะ ใบแรกเขาบอกว่า ในเดือนกันยายนของคนที่เกิดราศีกุมนะคะ ต้องระมัดระวังดีๆในเรื่องของการที่จะถูกนินทาว่าร้ายนะคะ อาจจะมีคนแทงข้างหลัง หรือมองเราในแง่ร้ายนะคะ ไปพูดลับหลังเรานะคะ แต่อย่าไปใส่ใจมากค่ะ การงานของคุณมีโอกาสได้เดินทางในเรื่องของการงานนะคะ และการงานก็จะโดดเด่นค่ะ คุณอาจได้เงินได้เปล่านะคะ เงินได้เปล่าในที่นี้คืออะไร เงินที่ไม่ได้มาจากการงานค่ะ และคุณใครที่ยังไม่มีความรักนะคะ ไม่มีคู่ ก็อาจจะมีใครเข้ามาในช่วงนี้นะคะ หรืออาจจะหมายถึงคุณใส่ใจคนในครอบครัวคุณมากขึ้นก็ได้ค่ะ ไพ่ใบสุดท้ายนะคะ หมายความว่าถ้าคุณคิดจะทำอะไรในช่วงนี้ให้รอดูสถานการณ์ก่อนนะคะ เพราะมันยังไม่แน่นอนค่ะ คุณอาจจะเกิดปัญหาได้นะคะ ในเดือนกันยายนของคนที่เกิดราศีกุมนะคะ ในช่วงนี้ของคุณนะคะ คุณอาจจะมีคนนินทาว่าร้ายได้นะคะ แต่ก็อย่าไปใส่ใจเยอะค่ะ ซึ่งคุณนั้นมีโอกาสได้เดินทางนะคะ ในเดือนกันยายนนี้ และการเดินทางของคุณนั้นนำพามาซึ่งการเงินค่ะ คุณอาจจะได้เงินพิเศษ หรือมีโชคทางด้านการเงินจากการเดินทางนี้นะคะ สิ่งสำคัญที่สุดนะคะ ถ้าเกิดว่าคุณคิดว่าคุณจะทำอะไร ไม่ว่าจะเป็นการลงทุน หรือการทำอะไรก็แล้วแต่ที่ลงทุนลงแรงนะคะ ให้ศึกษาข้อมูลก่อนนะคะ อย่าเพิ่งลงทุนนะคะ เพราะช่วงนี้สถานการณ์ยังไม่ค่อยดีนะคะ ขอให้คนที่เกิดราศีกุมนะคะ โชคดีนะคะ ถ้าถูกใจกันก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามกันด้วยนะคะ